สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดียามเช้าๆมื้อนี้ก็เฝ้ากล้าพี่น้องบ่าวแพงก็เฝ้ากล้านี่ก็สิมาบอกข่าวดีเนาะบ่าวแพงก็มีข่าวดีอีกแล้วพี่น้องมีอ้ายฮักอยู่ทาง ยู เอส เอ คืออ้ายพรนั่นเองเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวแพงสามร้อยดอลซอยบ่าวแพงซื้อปุ๋ยซอยบ่าวแพงซื้อปุ๋ยสี่กระสอบเพิ่นว่าทางอ้ายเพิ่นก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อทางอ้ายพรก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงแล้วก็มีสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆที่ซอยเหลือครอบครัวน้องมาโดยตลอดอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนเนาะเมื่อวานนี้ก็มีคุณแม่ใจดีทางต่างประเทศก็ซอยเหลือบ่าวแพงเข้ามาแล้วก็ให้ป้าเมาสาวแพงนำบ่าวแพงก็ดีมกดีใจทั้งเบิดกะเพิ่นก็ฝากมาให้สามร้อยดอลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้บ่าวแพงไปซื้อปุ๋ยเพิ่นว่าเหลือจากนั้นเหลือจากซื้อปุ๋ยสี่กระสอบทางอ้ายเพิ่นว่าก็ให้บ่าวแพงเอาไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินแบบเดียวกันเลยกับคุณแม่ใจดีเนาะบ่าวแพงก็ดีใจหลายๆก็ขอให้ผู้ใหญ่ทุกๆคนที่เคยช่วยเหลือบ่าวแพงเข้ามาเนาะหลายคู่หลายคนพี่น้องก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเจริญในเรื่องการเงินการงานเด้อบ่าวแพงก็บ่มีหยังตอบแทนนอกจากขอบบุญขอบคุณและก็ขอบมกขอบใจและก็ เอฟ ซี ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจบ่าวแพงมาโดยตลอดก็บ่าวแสงหนึ่งเขาอยู่เทิงพี่น้องบ่าวแพงก็มาเผากล้าถาบ่าวแสงหนึ่งเขาสุกบ่าวแพงก็สิได้ไปสั่งปุ๋ยอยู่ห้านแม่ใหญ่เขียวก็ถาเบิ่งถาชมพี่น้องว่าปุ๋ยสิแพงส่ำใดเนาะเมื่อวานนี้ยายอ้วนเพิ่นก็ดีใจแฮงพี่น้องมีอ้ายพรเพิ่นซอยเข้ามาโอ้ยเพิ่นว่าสาธุได้ปุ๋ยสี่กระสอบเพิ่นหาวเพิ่นก็แล่นไปห้านแม่ใหญ่เขียวแต่เมื่อวานนี้ไปคุยราคากับแม่ใหญ่เขียวก็ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้องบ่าวแพงก็สิไปห้านแม่ใหญ่เขียวแล้วก็สิไปจ่ายเงินเพิ่นแล้วก็สิให้เพิ่นเอาปุ๋ยมาส่งสี่กระสอบก็ขอให้อ้ายฮักอยู่ทาง ยู เอส เอ ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อทางอ้ายพรร่ำรวยร่ำรวยเนาะสุขกายสบายใจถ้าเบิ่งถ้าชมตอนไปฮอดห้านแม่ใหญ่เขียวพี่น้องตอนนี้ก็รอบ่าวแสงหนึ่งขาวสุกอยู่บ่าวแพงกับบ่าวแสงก็อยู่นำกันสองคนตอนนี้ก็ฮอดห้านแม่ใหญ่เขียวแล้วบ่าวแพงก็สิมาเบิ่งปุ๋ยก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทางอ้ายพร ที่ซอยปุ๋ยน้องเข้ามา เออ ยายเขียว
สบายดีพี่น้องดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ยร้านทรายมาหยังเนาะ
มาซื้อปุ๋ย
อ๋อมาอุดหนุนแม่ใหญ่เขียวบ่นี่เนาะ
แม่นมาอุดหนุนให้ยายเขียว
อืม เอ อเออบ่เป็น
ยายอ้วนเพิ่นมาเบิ่งสูตรได้ไว้เกาะมื้อวะ
อ่าเพิ่นสูตรนะบ่เพิ่นว่าสิบหกสาวศูนย์นะลูก
สิบหกสามศูนย์บ่
แม่นแม่นคือว่าเพิ่นเอาจากสอบเนาะเพิ่นว่าเอาลืมซะ
สี่บ่
สี่บ่
แม่น สี่กระสอบ
สิแม่นสิแม่น
กระสอบละเท่าใดเกาะสิบหก
สอบหนึ่งนี่เด้ สอบหนึ่งพันพันสามร้อยบ่รุดได้เนาะ
ลดเพิ่นลดให้พี่น้อง
บ่อนรุดได้เอ้ยพี่น้องบ่อนคายนะพี่น้องเอ้ยบ่อนคายนะพันสาม
พัน อ๋อโต
มันแพงแพงกูโมงสิบหกศูนย์นะ
แพงเนาะพี่น้อง
มาเห็นได้ขายตามแพงเนาะพี่น้องปุ๋ยแพง
ปุ๋ยแพงน้ำมันแพง
<laughs> มีแต่แนวแพงๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันก็แพงแม่ใหญ่เคี้ยวไปซื้อน้ำมันนะสองมื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไปซื้อน้ำมันสองมื้อเบิด
สองมื้อบ่ได้น้ำมันบ่ทันได้มาเลยเดี๋ยวนี้นะน้ำมันแก๊สสั่งเบิดเท่านั้นแหละเมียนขายค่ะการน่ะบ่ได้
ปา
สุเขาไอ้คงไปซื้อก็บ่ได้คือการมาไอ้สั่งนะมีแต่กระส่วนแพง
แพงคัก
ลิตรหนึ่งตกอยู่เศร้าสองพันเศร้าสองพันปลายบ่ได้ลอยมันไอ้สั่งนะ
แม่น
อยู่ปั๊มหักแต่ว่าบ่มีหดขายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออบ่มีหดขายสิว่าแนวใดขาดน้ำมันก็ขาดพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแพงสาวไห้สาวนาจักสิเฮ็ดได้ใดแหละ
แพงก็บ่มีฮอดขายพี่น้อง แม่น
หาน้ำมันสิซื้อใส่รถไถก็บ่มีถึกผู้ทุกข์ผู้ยากแห่งกระเตกว่าซะซะ
แม่นแม่นพี่น้อง ปุ๋ยก็ขึ้นวาบวาบ
ปุ๋ยก็ขึ้นราคา
แต่ละปีสอบเท่าใดแม่ใหญ่เขียว
กูปีเนอะนี่นี่ปีกายนี่ตกอยู่หกร้อยหกร้อยปลายอันนี้นะ
ป๊าดหกร้อยปลายมาปี
ทบเครื่องแล้วพี่น้องเด้อทบเครื่อง
ทบครึ่ง โพดโพ
ทบเครื่อง อันก้าเนี่ยตกอยู่เจ็ดร้อยปลายนะก้าหัวคันไทยอันร้านอยากได้นะสิบหกศูนย์นะสิบหกไปแปดนี่หกร้อยปลาย
อ๋อสิ นี่มาเบิ่งของ
อืม
ของถูกนาบ่าวแพงพี่น้องรุ่น
หน้าบ่แพงไม่ได้ภูเขาก็เลาะเบิ่งค่ะ
เอารุ่นอื่นไปผัดบ่ถูก
เนื้อมันเป็นนาดินด่างได้ลูก
แม่น นาดินดากนาบ่าวแพง
อืม
ถูกตัวนี้พี่น้อง
อืม
บ่าวแพงใช้ประจำตัวนี้แหละ
แม่นแม่น
สิบหกสามศูนย์
หน้าดินดากดินดินดากบางหินแห่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ถึงตัวนี้สิบหกศูนย์เนาะถ้าว่าเป็นดินทรายเนาะดินทรายดินตุ่มเนี่ยแม่นสิบหกเป็นแปดกับกับกาอีแตนอยู่ข้างนั่นเลยถือพี่น้องเอ้ยอืม
โดย อ๋อ ของบ่าวแพงน่ะถูกตัวนี้
หน้าบ่อแพงว่าเป็นดินดากกับดินกับหินแห่บ่ลูก
แม่น
นั่นถือกับตัวนี้ลูก
สิบหกสามศูนย์
มันก็อิงตามสูตรคือกันได้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาลังเถื่อเอาไปบ่ถือมากะบ่ถือหน้ากับบ่ได้กินข้าวบ่แล้วมันบ่ถือเนาะ
บ่ได้กินข้าวอีหลีหั้นแหละมันบ่ถูกนา
บ่ถือหน้าบ่จักกูจักจังมันบ่ถือกับดินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอาไปปุยไปกับเพิ่นก็ตามเสร็จแล้วเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรดินมาให้
ตามสภาพดินบ่าวแพงเคยใช้หลายแบบแล้วพี่น้องบ่ถูกคือ
อืม ดิน บ่ถือมีแต่แบบเดียวแม่นแต่ว่า
มีถูกแต่แบบเดียวนาบ่าวแพง
คือหน้าผู้ขาหน้าแม่ใหญ่เขียวคือกันกับหน้าแม่ใหญ่เงิงก็มีแต่ใส่ตัวนี้ได้โอ้ยว่าใส่ตัวนั้นบ่ได้ถือได้ อืมคันถามเป็นทรายต้มอยู่หลุมน่ะถือม่วนแถวมันโน่นบางหินแห่แถวนี้นั่น
โดย
มีแต่แต่ใส่อันสิบหกศูนย์เบิดลูกแต่ละปีน่ะ อืม
โดย
มีแต่ตัวนี้
นี่ก็
ร้านเสียวสี่สอบบ่
เอาสี่กระสอบป้า
สี่สอบแล้วให้อันป้าไปส่งอยู่ทางไหน
ส่งอยู่เรือนพู้นแหละ
ส่งอยู่เฮือนเออได้ได้ลูกเนาะ
โดยเอาเข้าไว้ในเรือน สี่สอบเป็นราคาเท่าใดป้า
ได้แล้ว เป็นราคาบ่เบิ่งดูลูกไหลไหลไหลปากน้องกันเนาะ
โดย
บานิกา สี่สอบปลายมากาสี่สามสิบสองห้าพันสองลูกก็สิแม่นหมกนี่แหละ
ห้าพันสองโอ้พี่น้อง
ห้าพันสองร้อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปุ๋ยสี่สอบห้าพันสองโอ้ยเจ็บคักติ
<laughs> แต่เก่าเนาะได้ทั้งน้ำมันทั้งปุ๋ยเนาะหาพันสองลงทุนน่ะเนาะ
แม่นป้า
<laughs> แมนแมน
อันนี้รถปุ๋ยอย่างเดียวน้ำมัน
ปุ๋ยอย่างเดียว
น้ำมันเด้อพี่น้องบ่าวแพงไปซื้อน้ำมันเกือบได้หกสิบลิตรเกือบสามพันบาทบ่าวแพงไปซื้อช่วงนะ
แมนแมนแมนอะไร
ช่วง
มันลิตรมันลิตรหนึ่งสี่สี่สิบห้าบาทอืมบ้านเฮามาขายนะลูกเอ้ย
แม่น แม่น
ก็จะเอามาอยู่พวกเขาเจ้ามาตะพะของบนหลักเอามากระเมนเนาะพี่น้องเนาะเห็นในด้านมนุษย์มาหน้าเฮาเออเพิ่นห้ามกะว่าบ่เป็นแล้วมันอันนั้นก็เอาบ่ได้บ่มีกระสอบอยู่หากินว่าจะซะ
ก่อน โดย <laughs> แม่น
ก็จะเอามาขายน้ำก็ซื้อน้ำเพิ่นอืม
ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อทางอ้ายพรที่ช่วยปุ๋ยน้องเข้ามาสี่กระสอบก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงดีใจหลายพี่น้องว่าเพลง
อืม เออดีใจหลายตื่นเต้นหลายบ่ลูกอ่ะ
แม่นตื่นเต้น
คันว่าถ้าอันบ่าวพรส่วนมาอุดหนุนอันเนาะช่วยเหลือบ่าวแพงกับแม่ใหญ่เกี้ยวอันก็ขอบมกขอบใจเด้อที่อันบ่าวแพงหรือว่าบ่าวพรมาอุดหนุนหาแม่ใหญ่เกี้ยวก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองเด้อบ่าวพรเด้อ
โดย
อยู่เย็นเป็นสุขเบิกครอบครัวเฮือนซ่านสาธ
สาธุขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรง
ุ อืม อืม
ร่ำรวยร่ำรวยทางอ้ายพรก็
มาช่วยจักเถื่อเนาะให้ได้กินได้ทานช่วยหมู่ช่วยคู่ช่วยบ้านช่วยเมือง
โดย แม่นช่วยมาโดยตลอดเลย
แม่นแม่น แม่นแม่นสร้างกินสร้างทานอยู่ตลอดว่าจะซะ
โดยก็บ่าวแพงก็เอาสี่กระสอบพี่น้อง
อ่าอ่า
ก็สิจ่ายเงินแม่ใหญ่เขียวก่อน
นอดบ่พี่ร้านนอดอยู่พี่มาเบิ่งดู
ก็มาอุดหนุนช่วยป้าพี่น้อง
เออลูกหลานเนี่ยมาอุดหนุนอยู่ตลอดเนาะ
อุดหนุนตลอด
บ่ได้อันอันนั้นบ่ได้ประมาทลูกหมาหลานแต่ละเถื่อเนาะลูกหลานมาสร้างเฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะผากเงินผากทองมาอุดหนุนมาให้ผู้ช่วยเหลือกับลูกหลานก็มาอุดหนุนแม่ใหญ่เกี้ยวอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ขอบใจลูกหลานทุกๆทุกคนถึงถึงป้าเมาถึงป้าแพงเนาะบ่าวแพงอีกภาษาสองแพงกำลัง
โดย <laughs>
<laughs> กำลังสอง
แพงทุกอย่างบัดนี้
อืมแพงทุกอย่างเนาะ
นี่พี่น้องบ่าวแพงก็สิมาเอาเงินไปจ่ายยายเขียวเพิ่นเลยห้าพันสองร้อยบาทเนาะโอ้ยปุ๋ย
ร้านทรายเนาะมาจ่ายเนาะ
<laughs>
ห้าพันสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ยขอบคุณเด้อร้านทรายเอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศเนาะมาสวยหาแม่ใหญ่เกี้ยวก็อยู่ดีไม่แห้งเลยพี่น้องเด้อขอบใจละลายอ่ะ
โด ยายเขียว
ห้าพันสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
เออ
ได้ปุ๋ยลงนาแหละเนาะ
อืมอืม
ได้ปุ๋ยลงนาแล้วบ่าวแพงก็ดีใจคือกันพี่น้องมีอ้ายฮักช่วยดีใจแรงยายอ้วนยายอ้วนแฮ่งก็หาวดีใจมาแต่มื้อวานนี่ยายอ้วน
เออเพิ่นมาตะวัน
มาหายายเขียว
เพิ่นว่าอัน <coughs> โอ้ยเป็นไอลูกกินหอดเลยบ่ลูก
นี่แหละพี่น้องปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพง <laughs> ชาวนาอยู่ยากพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเงินนี่ฮอดสิบ่ได้เฮ็ดนาบ่ได้กินข้าวพู้นแหละ ปุ๋ยสี่กระสอบห้า
ที่หน้าลูกเอ้ยยังอ้าย
ห้าพันสอง ป๊อดโต ของแพงขนาดเลย
เพิ่นดีใจเพิ่นมาแต่เมื่อวานพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่อ้วนนะ
มาแต่มื้อวานนี่บ่
เพิ่นว่าร้านซ้ายบ่ได้แหว่บ่เพิ่นว่า
อืมบ่ได้
ผู้จะได้ปุ๋ยน่ะเพิ่นว่าคือสมออยู่เนาะเพิ่นว่า มันว่าเนี่ยไดเนาะเพิ่นว่าอืม
<laughs>
ไปปักซองเพิ่นว่า มันว่าสิแหว่แต่ข้ามาเพิ่นว่า
โดย
ให้ให้เก็บไปให้ทอดปุ๋ยน่ะเพิ่นว่านะ
เลย อ๋อ
เออร้านร้านซ้ายสิมาเจ้าของว่า
อ๋อ
โอเคมันอายลูกเอ้ย
เอาพี่น้องบัดนี้บ่าวแพงก็ยายเขียวเพิ่นก็สิไปส่งปุ๋ยให้บ่าวแพง
ไปส่งปุ๋ยลูกเด้อตอนมีพระอยู่เฮือนลูก
มีบ่าวแสงอยู่เรือน
อยู่บนมือบ่
แม่นอยู่เบิดมื้อเผากล้า
เออสิให้เบาใจไปแก่ไปส่งให้เด้อเด้อ
โดยเอาเข้าในเรือนพู้นแหละ
ปุ๋ยสอบเอาขันเฮือนบ่
แม่น เพราะว่าเอาไว้ทางนอกย้านเสีย
บ่ แม่น่ะนะโทรบอกน้องนำหน่อยเด้อ
<laughs> แม่นปุ๋ยมันแพงพี่น้อง
อุ้ยแพงราคาแพงซับเสียนะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดี ทางอ้ายพรแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนที่ช่วยเหลือบ่าวแพงเข้ามาโดยตลอด
แม่นแม่น
อุปถัมภ์ค้ำชูครอบครัวบ่าวแพง
แม่นแม่น
ดีใจแรงแรงพี่น้องเอ้ยได้ปุ๋ยลงนา
<laughs> แม่นนะนะ
เพราะว่ามันบ่ได้หาได้ง่ายๆ ได้เงินห้าพัน
แม่นแม่น
ห้าพันกว่านี่ซื้อ
ก็ไปทำงานกับเดือนหนึ่งก็ได้ลูกเนาะ
โอ้ยบ่ให้
ถ้าโชคบ่ดีก็บ่ได้ซ้ำลูกเอ้ย
แม่นแม่น มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปอยู่ร้านแม่ใหญ่เขียวเลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแหน่เด้อ ก็ขอให้อ้ายพรและก็ครอบครัวอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งและก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกๆคน และก็ เอฟ ซี เบิดทุกคนที่มาให้กำลังใจบ่าวแพง
สบายด
สบายีดีสบายดีเบิดซุผู้ซุคน
พี่น้องเอ้ย ดีไม่แห้งทุกคนพี่
แม่น